สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube Crypto หนึ่ง นาที กับการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ หนึ่ง นาทีด้วยกันนะครับ ทองคำเนี่ยถ้าสมมุติไม่เช็คข่าวเนี่ยจริงๆก็ดูกราฟราคาแล้วก็หาส่วนต่างราคาได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะทองคำแท่งนะแต่มันมีวิธีอยู่นะทองคำแท่งออนไลน์นะ ถ้าถ้าจะเอาส่วนต่างราคาสักห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยก็มีคนใช้วิธีนี้อยู่ก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์สั้น ง่ายเข้าใจได้ในหนึ่งนาทีนะครับ มาดูราคาประกาศจากสมาคมค้าทองคำกันก่อนนะครับวันนี้หนึ่งพฤศจิกาบวกขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยแต่เป็นการประกาศมาแล้วสองครั้งในตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีครับแท่งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นั่นคือราคารับซื้อแต่ขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ รูปพรรณขายออก สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาทด้วยกันนะคุณผู้ชม ค่าเงินบาทตอนนี้ สามสิบสามบาทสี่สิบสาม สตางค์นะครับแล้วก็ทองโลก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญครับ ในขณะที่ถ้ามาดูราคาของทองรูปพรรณกันบ้างนะครับครึ่งสลึง สี่พันสามสิบเอ็ด หนึ่งสลึง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม สองสลึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาทด้วยกันนะค่าเฉลี่ยนะครับเป็นแค่ค่ากำเนิดนะเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับปกติจะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแล้วแต่แบบแล้วแต่ลายรูปพรรณเนี่ยไปที่ร้านมันจบมากกว่าครับ คราวนี้กราฟราคาในตัวแรกเป็นของรูปพรรณนะครับรูปพรรณเนี่ยเขาจะนิ่งๆนิ่งๆอยู่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยต่ำกว่านี้ยังคงซื้อหากันได้นะคุณผู้ชมเผื่อราคามันปรับตัวลงมาอ่อนอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าลักษณะที่ สามหมื่น ขึ้นไปเนี่ยเอาไปขายหรือไปจำนำเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะในการเสริมสร้างสภาพคล่องที่ดีกว่าครับ ในขณะที่ทองคำแท่งออนไลน์นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะค้นหาจาก Google ดูได้ง่ายๆนะครับก็มีหลายเจ้าในประเทศไทยนะครับที่เป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำนะคุณผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คนที่จะชอบนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยไปรับกัน นะครับเขาจะมี ซื้อจ่ายเงินไม่มีค่าคอมมิชชั่นแล้วไปรับทองจริงทองแท่งเก็บไว้กับตัวขนาดห้าบาทขึ้นไปไม่มีค่าบล็อกครับล่าสุดตอนนี้ เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า บาทนั่นคือขายออกรับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทด้วยกันนะครับ เรื่องเมื่อสักครู่ทดไว้ในใจสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะเราจะต้องมาดูราคาทองคำโลกกันก่อนครับล่าสุด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญยังคงอยู่ในรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับยังคาบลูกคาบดอกคือยังทะลุหรือลงไม่ชัดเจนนะฮะเขาลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ด้วยลักษณะนิสัยของทองนะกับการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐตรงนี้ไม่ต้องเฉลี่ยนะครับเพราะในช่องหลัก Money and Wealth Channel เนี่ยผมแนะนำไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บวกลบตรงนี้ วันลงตรงนี้ไม่ค่อยเฉลี่ยแต่ให้มาเฉลี่ย หนึ่งพัน นะฮะ เจ็ด หกร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วนนะครับ เพราะถ้ามันลงจริงเนี่ยมัน rebound สั้นๆเนี่ยเราจะได้ออกตัวได้ง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันถ้านโยบายการเงินเป็นบวกนะครับของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐในอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นบวกกับทองคำเนี่ยเป้าหมายในการขายทำกำไรจะมีอยู่ สองจุดหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ตามลำดับครับ นั่นคือในส่วนของราคาทองโลกนะครับ ลงมากลยุทธ์หลักยังไม่ต้องเฉลี่ยลักษณะนิสัยของทองถ้าโดนทุบโดนตบลงมาเนี่ยมันจะลงลึกและจะมีไส้เทียนเนี่ยนะครับจะมารับข้างล่างตรงนี้เพราะนั้นเฉลี่ยไม้สองตรงนี้ถ้าผิดทางนะครับแต่ถ้าถูกทางขึ้นไปพาไปขายข้างบนคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้าเรามาดูต่อกันกับราคาทองคำออนไลน์ในประเทศก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับตอนนี้ถือไม้หนึ่งประมาณ สองหมื่นแปดพัน บวกลบนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถถือต่อไปได้เป้าในการขายของอาทิตย์นี้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมก็เล่น trader เล่นสั้นไปนะครับกรอบกำไรคาดหวัง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย บาทขึ้นไปนะครับแต่ในขณะที่เหมือนเดิมครับถ้าคุณมีไม้นี้อยู่แล้วนะครับถ้าลงมา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เปรียบเทียบภาพครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ของทองโลกคุณไม่ต้องเข้าซื้อครับยกเว้นเป็นมือเปล่าครับตรงนี้เข้าได้ไม้ที่หนึ่งหลังจากนั้นถ้าลงมาอีกประมาณสัก สองหมื่นหกพันหกร้อย ต่ำกว่านี้ลบๆหรือทองโลกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลบๆจากนี้ค่อยเฉลี่ยเป็นไม้ที่สองเพราะทองมันไม่ขายไม่ขาดทุนครับถือไว้ก่อนในโอกาสหน้าเงินเฟ้อยังคงปรากฏอยู่ในข่าวเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นจากอะไรครับค่าเงินสหรัฐที่ตอนนี้แม้เขาแข็งแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเงินเฟ้อปรากฏอยู่ทุกหัวระแหงนะชาวบ้านแค่แย่กว่าแค่นั้นเองเงินเลยมาพักที่ค่าเงินสหรัฐ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมและน้องๆทีมงานทำคลิปดีๆอัปโหลดคลิปดีๆให้กับคุณผู้ชมต่อไป ลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่มีให้กันมาโดยตลอดสวัสดีครับ